ทุกคนพร้อมนะคะห้าสี่สามสอง
ครับ
อ่ะไอซ์ขาซิงเกิลใหม่
ใช่ครับผมก็ตอนนี้เพิ่งปล่อยซิงเกิลใหม่ไปนะครับผมชื่อว่ามีแค่เธอก็พอ three six five days ครับผมก็เพิ่งเพิ่งได้ได้ปล่อยลงไป ตอนนี้ก็ไปดูเอ่อ เอ็ม วี ได้แล้วที่ YouTube Channel ไอซ์พาริส Entertainment นะครับผมอยากจะฝากทุกคนเข้าไปดู เอ็ม วี กันด้วย เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยเราก็ feat กับเออน้องสมิลแล้วก็ได้พิมพ์มาจาก Pixie มาเป็นเออเออนางเอก เอ็ม วี ด้วยครับผมก็อยากจะฝากเพลงใหม่ล่าสุดเพลงนี้ไว้ด้วยเพราะเราก็ทำแบบ เอ็ม วี คือทำอย่างยิ่งใหญ่ครับผมเราแบบแบบมีแดนเซอร์แบบเยอะมาก แล้วก็มีแบบ B Extra อะไรอีกมากมายก็แล้วก็ทำออกมาเป็นแนวแบบ musical ที่รู้สึกว่าหลายๆคนน่าจะมาแบบร้องด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เนื้อหาเป็น
ความหมายมันสวยงามยังไงบ้างครับคุณไอ
ความหมายจริงๆจริงๆมันก็ค่อนข้างตามแบบตามชื่อเพลงครับผมว่าแบบมีแค่เธอก็พออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นมันเป็นมันเป็นความความรู้สึกตอนนั้นที่เราที่เราแต่งออกมาว่าเรารู้สึกว่าแบบเราขอบคุณจังเลยที่ที่อะไม่ว่าอะไรก็ตามที่แบบส่งคนคนนี้มาให้กับผมอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อันนี้คือแต่งเองด้วย
ใช่เป็นเป็นเป็นการร่วมแบบร่วมร่วมกันแต่งมีมีผมมีพี่โฟมีพี่ปู่แล้วก็เออมีน้องสมิวด้วยครับแต่งแต่งหลายหลายคนเหมือนกันแต่ว่าแบบพวกพวก hook หรืออะไรเงี้ยหลักๆจะเป็นแบบผมพี่โฟพี่ปู่อะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงท่อนอื่นๆจะเป็นน้องน้องสมิวซะเยอะ
รับวาเลนไทน์เลยกับเพลง
ครับผมใช่ครับ
เข้าบรรยากาศพอดีเป็นความตั้งใจเลยด้วยไหมคะ
เออถามว่าแบบตั้งใจให้มันแบบวาเลนไทน์ขนาดนั้นไหมก็ไม่ไม่ได้ตั้งใจคือจริงๆเพลงเพลงเนี้ยมันเป็นเพลงแรกที่เราที่เราแต่งไว้แบบคือตอนแรกผมจะทำ อี พี ใช่ไหมครับตอนตอนนี้เรากำลังทำ อี พี อยู่ซึ่งมันจะรวมรวมทั้งหมดอยู่ห้าเพลง ซึ่งตอนนี้เราเราในใน อี พี เนี้ยเราปล่อยไปแล้วสองเพลงซึ่งก็คืองอนตลอดเพลงที่แล้วแล้วก็เพลงนี้มีมีแค่เธอก็พอใช่ไหมครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเพลงเนี้ยเราทำไว้ก่อน หน้างอนตลอดอีกด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเราเราเราทำไว้แบบเพลงแรกแรกเลยครับผมทำไว้ตั้งแต่แบบปีที่แล้วแบบต้นปีกลางปีที่แล้วอะไรเงี้ยครับผมก็คือทำทำไว้นานแล้วแล้วก็ เพิ่งได้มาปล่อยช่วงนี้ครับผมเพราะว่าเพราะว่าแบบพอพอเราทำออกมาหลายๆเพลงแล้วแล้วแล้วเราก็มานั่งแบบดูกันว่าเราจะปล่อยเพลงไหนก่อนหลังอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนสรุปออกมาว่ามันมันเรียงออกมาตามนี้ก็เลยเพลงนี้ก็เลยได้มาจบที่ตรงแถวๆนี้ครับผมซึ่ง คนปล่อยเพลงเยอะมาก ทุกคนปล่อยเพลงแบบพร้อมๆกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมผมเห็นเดี๋ยวก็มีพี่เจฟนี่วันวันวันนี้วันนี้เออคุณเจเลอร์เพิ่งปล่อยเพลงไปครับผมเมื่อเมื่อเมื่อตอนเที่ยงที่ผ่านมา
อ่าคู่แข่งเยอะ
ใช่แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าตอนนี้ผมผมผมก็เปิดบริษัท production ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้ว เอ็ม วี เจเลอร์ก็ทำด้วย Max Motive บริษัทของผมนะครับผม
อ่าโปรโมทในตัว
ใช่ฮะก็ฝากฝากไว้ด้วยหรือว่าหรือว่าก่อนก่อนก่อนหน้านี้ที่ที่ปล่อยพร้อมๆกันเลยก็คือของของพี่เจฟเจฟซาเตอร์ทั้ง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 สองตัวเลยทั้งเออซ่อนไม่หาแล้วก็ Yellow Leaf ก็ทำโดย Max Motive นะครับ
ว้า
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อต่อต่อไปเออประมาณปลายเดือนนี้มั้งฮะหรือเอ๊ะผมไม่แน่ใจว่าเขาว่าเขาปล่อยเมื่อไหร่ เออแต่ว่ากำลังใกล้ใกล้จะถ่ายแล้วครับผมก็เดี๋ยวกำลังจะมี เอ็ม วี ของเจ้านาย
โอ้โหปังที่สุด
ทำทำทำโดย Max Motive นะฮะอย่าลืมนะ
ไม่ไหวแล้วที่สุดแล้ว
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าใครกำลังจะปล่อยเพลงแล้วยังไม่มี เอ็ม วี ก็ติดต่อมาได้
คุณคุณไอซ์ใจฟูไหมครับว่าแต่ละเพลงที่เราทำแบบว่าเออมีส่วนร่วมอย่างนี้มันแบบว่าติดชาร์ตติดเทรนด์แบบว่าทุกทุกช่องทางเลย
หมายถึงว่าตัว เอ็ม วี อะไรอย่างงี้ใช่ไหมใช่ก็ก็ก็รู้สึกดีใจครับผมเพราะว่าก่อนก่อนหน้านี้ตัว Max Motive ตัวตัวบริษัทอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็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 จะมีงานแบบ เอ็ม วี อยู่บ้างจะมีงานแบบ เอ็ม วี ของวงนู้นวงนี้แบบมีวงอินดี้วงอะไรบ้างแต่ว่าเหมือนปีนี้เป็นปีที่เราแบบค่อนข้างแบบ มีงานที่หลายๆคนแบบชื่อที่หลายๆคนน่าจะรู้จักอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบดีใจครับผมที่ตอนนี้เหมือนแบบบริษัทมันหลังจากที่เราทำมาสองปีมันเริ่มแบบ kick off ไปได้ได้ดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ก็ดีใจครับก็กำลัง
ความเล่นใหญ่คุณไอซ์มันแบบว่าเริ่มแบบว่าอืมทะยานขึ้นเรื่อยๆนะครับคุณ
ก็เราเราเราเปิดบริษัท production นะฮะเราเราก็ต้อง
เออ
โห เอ็ม วี เรามันจะมาธรรมดาแบบทุกคนเขาก็แซวกันในกันในทีมว่าแบบเอ้ยแบบเอออันนี้ เอ็ม วี บอส เอ็ม วี บอสต้องต้องต้องตั้งใจทำหน่อยเว้ยอะไรอย่างงี้เออก็แซวแซว
เออเออเอบีบอ จะโบจะเบ้ไม่ได้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
ต้องลงทุนหนักไหมพี่ไอ้มัน
เออ
อะไรนะครับ
ต้องลงทุนหนักไหม ของตัวเราเอง เออ
ของ เอ็ม วี นี้ใช่ไหมฮะโอ้ยค่อนข้างใช้ได้เพราะว่าแบบมันมันมันเป็นเหมือนครั้งหนึ่งในชีวิตด้วยครับผมที่ผมรู้สึกว่าคือหลังๆเนี่ยผมมาชอบชอบความแบบหนัง musical มากเลยผมดูแบบ Greatest Showman La La Land หรือไอ้อย่าง Wonka ที่มันเพิ่งออกไปมันก็มีความแบบ musical มีมีแดนเซอร์เยอะๆมีแบบความแบบกล้องแบบ position แบบ choreograph หนักๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมแบบผมอินในสิ่งนี้แล้วผมรู้สึกว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตเราอยากเราอยากทำแล้วเราเราอยากทำให้มันแบบแบบ feel mood มันออกมาให้มันดูเป็นแบบฝรั่งให้ได้ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบเอาสวนมันเรียกว่าสวนอะไรนะสวนจตุจักรอะฮะตรงจตุจักรทำให้มันดูเป็นแบบเออเรียกว่าอะไรเซ็นทรัลพาร์คให้ได้อะผมเออผมรู้สึกว่าผมอยาก
ต้องเต้นรอบสวนเลย
ใช่
เอออันถึงท่าเต้นท่าเต้นท่าเต้นเพลงนี้
ถ้าถ้าเต้นเพลงนี้ก็ก็ก็เป็นคือคือจริงๆผมรู้สึกว่าแบบด้วยความที่งอนตลอดแบบเออรอบรอบที่แล้วเราเรามีความเต้นง่ายๆไปแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมผมรู้สึกว่าแบบรอบนี้ผมผมผมอยากเต้นให้แบบสะใจตัวเองมากขึ้นเราก็เลยแบบ จัดเต็มไปเลยครับผมเต้นแบบเต้นเต้นไปเลยแต่ว่าจริงๆแบบเดี๋ยวแบบจะมีท่าง่ายออกมาด้วยนะครับผมแต่ว่าอยากให้ทุกคนรอนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ก็แบบก่อนก่อนหน้านี้ถ้าเกิดทุกคนเห็นก็คือมันจะมีไอ้เรื่องปัญหาของ Universal กับ TikTok อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ทำให้แบบทำให้ตอนนี้ TikTok ผมก็คือเป็น TikTok เงียบๆ <laughs> เป็น TikTok ที่แบบโดน mute ทุกอย่างแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมเชื่อนะผมไม่ผมไม่รู้มันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่ามันน่าจะเขาน่าจะ resolve กันได้เขาน่าเขาน่าจะเคลียร์กันได้แล้วมันน่าจะกลับมาก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอวันนั้นแล้วเราก็จะแบบมา challenge อะไรกันได้แต่ก็ทุกตอนนี้ก็คือเหมือนกำลังรอให้เจอแผ่นเสียงแล้วทุกอย่างมันขึ้นขึ้นที่แพลตฟอร์มอื่นแทนแล้วเดี๋ยวเรามา ระหว่างนั้นเรามาเรามาเล่นกันในแพลตฟอร์มอื่นๆกันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ฟีดบง feedback กับเพลงนี้เป็นยังไงบ้างครับปล่อยมาจะอาทิตย์หนึ่งแล้ว
จริงๆเอ่อดีนะครับผมแบบผมรู้สึกว่าด้วยด้วยด้วยกราฟแล้วแบบดีดีดีกว่างอนตลอดแต่ว่าก็เนี่ยจริงๆวันนี้ก็เป็นวันแรกที่เราเพิ่งมาได้ได้เรียกว่าอะไรอะมาเดินสายโปรโมทก็เลยรู้สึกว่าแบบ รออีกนิดนึง <laughs> รออีกนิดนึงกำลังกำลังมาแล้วก็แบบด้วยความที่เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงเนี้ยคนปล่อยเพลงเยอะมากด้วยครับผมเดี๋ยวเนี่ยอย่างวันนี้เจเลอร์ปล่อยพรุ่งนี้พรุ่งนี้บัสใช่ไหมพรุ่งนี้บัสก็ก็
เออ
watch watch your step
เออ
อะไรอย่างเงี้ยก็แบบเออก็หวังว่าแบบมันจะทำให้วงการของเรามันคึกคักขึ้นมาแล้วทุกคนแบบ T-pop is coming back อะไรอย่างเงี้ยครับผมเออ
แต่เราก็ไม่ได้หวั่นใจใช่ไหมที่มันต้อง sharing กับคนอื่น
ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นด้วยคือแบบด้วยความที่ว่า Max Motive ก็เป็นคนทำทุกๆอันแทบแทบแทบจะทุกอันอยู่แล้ว ผมก็เลยรู้สึกว่าแบบการที่วงการมันคึกคักมันก็ดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมผมรู้สึกว่าแบบเออรู้สึกว่ารู้สึกดีดีใจที่เห็นแบบวงการ T-pop มัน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 กลับมาคึกคักจากจากที่ช่วงหนึ่งผมรู้สึกว่าแบบเราเราไม่ ไม่ค่อยมีเพลงฟังเลยอ่ะมันรู้สึกว่าแบบวงการมันไม่ยังไม่กลับมาอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มันรู้สึกว่ามันมันกลับมาอย่างเต็มตัวมากๆก็ครับ รอรอ
เราคาดหวังอยากให้เพลงของเรามันเป็นกระแสขนาดไหนอะตรงๆอย่างบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเพลงของไอซ์มันอาจจะยังไม่ได้แบบติดหูขนาดนั้นหรืออะไรเงี้ยตรงนี้เรามองยังไงบ้างหรือเราคาดหวังกับมันยังไงบ้างสำหรับเพลงนี้
ครับ เพลงนี้อ่ะจริงๆจริงๆผมก็รู้รู้สึกว่าเพลงเพลงนี้ก็อยากอยากจริงๆตอนแรกเริ่มสุดเลยอะเราเราแต่งเพลงนี้มาเราตั้งชื่อมันว่า crowd crowd song ด้วยนะครับเป็นแบบเป็นเพลงที่เรารู้สึกว่าเราอยากให้แบบคนหลายๆคนมาร้องพร้อมๆกันมาร้องแบบไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยผมก็ก็หวังว่าแบบคนจะจะจะชอบมากขึ้นหรือว่าแบบ แบบเอามาทำเป็น challenge อะไรได้มากขึ้นแต่ว่ามันแต่แต่ว่ามันมันจะมีอะไรอีกเยอะเลยครับผมไอ้พวก challenge ต่างๆที่ผมคิดเอาไว้ว่า ว่าแบบมันน่าจะทำออกมาได้น่ารักมากๆ เดี๋ยวมันจะมีเวอร์ชัน Speed Up มีเวอร์ชันอะไรอีกด้วยที่แบบผมรู้สึกว่าเวอร์ชัน Speed Up อ่ะน่ารักมาก แต่กำลังรอให้มัน up ขึ้นระบบอยู่ครับผมก็ใกล้ๆแหละอีกนิดเดียวไม่อีกอีกไม่นานผมน่าจะน่าจะไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนเลยครับผม
อืมมันเป็นไปตามแผนที่เราคิดไว้ทุกอย่างไหมฮะ
ตอนนี้อะครับผมก็ถาถามว่าก็ก็ค่อนค่อนข้างนะครับผมกำลังกำลังแบบค่อยมันมันด้วยความที่มันมันมันเพิ่งปล่อยด้วยแล้วแบบอัลกอริทึม YouTube ตอนนี้มันก็ค่อยๆมาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ารออีกนิดนึงใช่ครับผม
อืมตอนนี้หลายคนเริ่มคิดถึงการแสดงของไอซ์เราจะได้เห็นในปีนี้ไหม
ปีนี้เดี๋ยวปีนี้เดี๋ยวมีรอรอละคร on อยู่เรื่องหนึ่งครับผมก็แบบกำลังกำลังกำลังแบบลุ้นอยู่เหมือนกันเพราะว่าจริงๆแบบเขาเขาบอกผมมาตั้งแต่ปีที่แล้ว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 เหมือนเขาก็แบบค่อยๆแบบขยับขยับขยับมาทีละนิดณณตอนนี้ที่ผมรู้แบบอัปเดตสุดคือคือกลางปีนี้ครับผมแต่ว่ามันก็อาจจะมีการขยับเขยื้อนได้อีกนิดนิดหน่อยหน่อยๆถ้าเกิดถ้าเกิดจะมีนะครับผมก็แต่ก็ก็หวังว่าทุกคนจะได้รู้กันเร็วๆนี้ก็คือแบบเป็นละครชื่อว่าโลกโลกหมุนรอบเธอครับผมที่ที่เล่นกับทั้งคุณโบเมลดาแล้วก็พี่เจมส์จิด้วย
อืมใน part ของการแสดงของตัวไอก็ค่อนข้างแบบหายไปนานพอสมควรกลัวคนจะแบบลืมภาพของการเป็นนักแสดงของเราไหม
ครับผมก็ เออก็ก็ ก็นิดนึงเหมือนกันนะครับผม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 ก็เลยมานั่งอยู่เนี่ยข้างๆ จี ดี เอช
อ่า
เออมานั่งโปรโมทโปรโมทเพลงอยู่ข้างๆ จี ดีเอชเผื่อแบบเผื่อว่าเขาจะเห็นอะไรเราบ้างก็แบบเออเอ้ย
เรียกหน่อยอย่างงี้เนาะ
เดินผ่านมา
เออคิดถึงหน้าไอซ์เหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในหนังบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วเขาเรียกไหม
อย่าไม่
ความพยายาม
<laughs> แต่เราก็ต้องเราก็ต้องพยายามไปก่อนไงถูกไหมล่ะเออมันก็ไม่เสียหายอะไรถูกไหม
แล้วแล้วจริงๆไอไอไอแบ่ง
ครับ
part มันยังไงเพราะหลายคนตอนนี้ก็จะจะเริ่มลังเลว่าไอ้ภาพของไอซ์มันจะไปชัดทางไหนกันระหว่างนักร้องหรือเป็นนัก
จะเป็นนักแสดงจะเป็นนัก
อืม
แสดงกันแน่
ร้อง
จริงๆจริงๆแบบคือคือแบบผมไม่รู้ว่าผมผมจะเรียกตัวเองว่าอะไรเหมือนกันแต่ผมชอบทั้งคู่เลยอ่ะผมรู้สึกว่าผมแบบแล้วแล้วแล้วผมก็เชื่อด้วยนะว่าแบบทุกวันนี้มันมันแบบคนเราอ่ะเราสามารถเป็นอะไรได้มากกว่าหนึ่งอย่างอ่ะด้วยแบบด้วยด้วยความที่เราเราก็เคยเห็นแล้วคนที่แบบเขาประสบความสำเร็จแล้วเขาเรียกตัวเองว่าแบบ ยูทูบเบอร์บ็อกเซอร์แบบเป็นเป็นทุกอย่างเลยเป็นอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าเออเราเราชอบสิ่งสิ่งเนี้ยเราเราเราชอบทั้งการแสดงเราชอบทั้งเพลงเราเราชอบ art อะไรที่มันเป็นประมาณนี้อะไรเงี้ยผมเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากอยากอยากทำทั้งหมดไปพร้อมๆกันอะไรเงี้ย
อยากให้คนจำภาพของไอซ์ในแบบว่าในในทุกเวอร์ชันเหรอหรือยังไง
ได้เลยนะฮะ
ในในทุกเวอร์ชันในการเป็นนักร้องในการเป็นศิลปิน
อืมใช่ใช่
ในการเป็นนักแสดง
ใช่รู้สึกว่าแบบรู้สึกว่าผมผมว่ามันมันเป็นไปได้ด้วยนะผมว่ามันมันมันก็มีอ่ะอย่างอ่ะถ้ายกตัวอย่างใกล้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 ๆตัวอะไรอยู่ จี ดี เอช แล้วพี่วีวีโอเลตเขาก็เป็นได้ทั้งทั้งนักร้องทั้งนักแสดงที่ดีมากซึ่งสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าแบบจากจากที่เคยแบบทำงานด้วยมาแล้วแล้วก็แล้วก็เคยเคยแม็กซ์ไอ้แม็กซ์โมทีฟก็เคยไปถ่ายเขาด้วยแล้วผมรู้สึกว่าเขาก็แบบ ทำได้ดีมากทุกอย่างครับผม
เป็นนักข่าวไหมคะ
ไม่เป็นไร
เออ
ไม่เป็นไรฮะ
วาเลนไทน์ค่ะคุณพรุ่งนี้แล้วนะ
วาเลนไทน์นี้ไปไหนคะวีพรุ่ง
ครับใช่
เออ
นี้
ตอนปีนี้ก็ไม่ได้มีอะไรครับปีนี้ก็ทำงานอย่างเดียวอืม
เตรียมเตรียมดอกไม้หรือยังคะ
ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเลยครับปีนี้
ทำไมมันไม่มีอะไรขนาดนั้น
มันเกิดอะไรหรือเปล่าคะคุณวี
เออคุณ
ก็จริงๆอ่ะก็ก็ก็คงต้องเป็นแบบเป็นการบอกครั้งแรกครับ
นั่นไงอยู่ จริงเหรอ
<laughs> ช็อกเหรอ
เออ
หานะ
เออ
บอกว่า
เธอ
บอกว่าตอนนี้ก็ตอนนี้ก็โสดแล้วครับ
อ่ะ
นานหรือยัง
คุณเซอร์ไพรส์เลยนะ
นานยัง
เอ่อน่าจะประมาณ ปลายปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมประมาณนั้นก็สักพักหนึ่งสักพักหนึ่งครับ
โอ้ มันเกิดอะไรขึ้นครับคุณ
มันก็เป็นเหมือน เรียกว่าอะไรอ่ะด้วยความที่ด้วยด้วยความที่เราเออเราเราสองคนใช่ไหมฮะเราเราเริ่มมาจากการที่เราเป็นเพื่อนกันมานานเหมือนกันเราเราเราเป็นเพื่อนกันมาอยู่หลายหลายปีเหมือนกันนะผมแล้วก็แล้วสุดท้ายแล้วเราก็เหมือนปรับความสัมพันธ์ <coughs> มา มาแบบมาเป็นแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็พอพอด้วยด้วยด้วยจังหวะตรงนั้นที่มันก็นานมากเหมือนกันเราเราก็แบบหลายหลายปีเลยอะครับแล้วก็พอมาถึงจุดจุดหนึ่งพอเราโตขึ้นผมรู้สึกว่าแบบ ทั้งคู่เหมือน ก็มีทางของตัวเองทั้งคู่มีความฝันของตัวเองทั้งคู่มีแบบมีเรียกว่าอะไรอะวิธีเวการใช้ชีวิตที่ที่ตัวเองอยากจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วมันแบบมันพอยิ่งโตมันยิ่ง หะเหมือนต่างกันมากขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเราก็มีการเหมือนพยายามแบบพยายามจะจับมือกันไว้ให้แน่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าด้วยด้วยความที่ด้วยความที่พอมันพอมันยืนห่างกันมากๆมันยิ่งยิ่งจับมันก็ยิ่งเอื้อมแล้วมันก็ยิ่งเจ็บอะฮะ
อืม
มันก็เลยเหมือนแบบถึงจุดจุดหนึ่งที่ว่าเราก็เลยเหมือนมามาคุยกันดีกว่าแล้วก็แบบลดลดลดความสัมพันธ์ลงมาเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือนทุกวันนี้ด้วยความที่ Max Motive ที่กำลังทำงานอย่างหนักหน่วง
เขาไม่มึง
ก็ก็ก็เป็นบริษัทที่ <laughs> เป็น
เก็บเอาโฆษณา
เป็น
โฆษณาแล้วนะคะ
มัน tie-in ตลอด
แม็กกูทีเข้าตลอด
ไปตลอดค่ะวินาทีแม็กโมทีฟนะคะ
เอออ่ะ อ่ะกลับมากลับมา
มา
อะยังไง
<laughs> Max Motive มันเป็นบริษัทที่เราเปิดเปิดมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะฉะเพราะฉะนั้นทุกวันนี้เราเราเราก็ยังมีคุยกันอยู่บ้างก็ยังก็ยังก็ยังคุยคุยกันได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ยัง
คือก็ยังเรียกว่าทำงานร่วมกันอยู่
ทำงานด้วยกันอยู่ใช่ครับ
แล้วมันเป็นยังไง
ถือถือว่าเป็นการจากด้วยดีไหม
ใช่แต่ว่ามันแบบ มันก็มันก็เป็นความยากอีกแบบมันเป็นอะไรใหม่ๆอีกแบบของของผมในชีวิตเหมือนกันนะด้วยกันที่แบบแบบพอเราจากกับใครด้วยดีมากๆแบบเนี้ยมันรู้สึกแบบ มันมันอะไรนิดๆหน่อยๆมันก็แบบเออมันก็ทำให้เรารู้สึกมากๆเพราะว่าแบบเพราะเราเพราะเราเพราะเราเหมือนมันมันเป็นความแบบจากกันที่เราก็ยังมีความรักต่อกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วทำยังไงเพราะมันยังทำงานด้วยกันอยู่แล้วก็เลิกกัน
ใช่แต่ว่ามันก็ยังแบบยังยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อต่อกันได้ครับผมมันยังมันยังไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้แบบถึงขั้นแบบคุยกันไม่ได้ทำงานด้วยกันไม่ได้อะไรเงี้ยก็ยัง
แล้วมันจะมีโอกาสไหมแบบพอทำงานด้วยมันอาจจะแบบกลับมาเหมือนเดิม
กลับมาก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้ <laughs> ก็ก็ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันในอนาคตแต่ว่าด้วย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 นะตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าเออเป็นเป็นแบบนี้ก็น่าจะแบบดีสำหรับทั้งคู่มากที่สุดอะไรเงี้ยครับ
หลายหลายคู่ที่ผ่านมาแบบว่าการเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าค่อนข้างยากสำหรับตัวไอ้มันยาก
ครับ การเป็นเพื่อนเลยก็เพื่อนเลยณณตอนนี้อะผมว่ามันก็อาจจะยังยากอยู่ด้วยด้วยด้วยช่วงแรกๆเนาะมันมันมันยังมันยังมีแบบความสัมพันธ์มันยังมีอะไรแบบมันยังมีเรื่องอะไรอะความชินอะไรบางอย่างอยู่อะเออความรู้สึกชินอะไรบางอย่างอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่า ถ้าเกิดมันเป็นเป็นเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยมันมันมันยังเป็นเพื่อนร่วมงานที่น่ารักต่อกันได้ซึ่ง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 ผมรู้สึกว่าด้วยความที่พอเราคุยกันมาอย่างดีๆแล้วก็แบบแล้วก็ยังยังทำงานด้วยกันแบบดีๆแล้วก็จริงๆแบบเพื่อนเพื่อนที่ทำงานหรือที่ที่เปิดบริษัทด้วยกันอ่ะมันก็เป็นเหมือนแก๊งเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมทุกคนก็เข้าใจแล้วทุกคนก็มีความแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะไม่ทำให้บรรยากาศมันมันแปลกอ่ะเออมันก็เลยแบบมันก็เลยยังไปได้ไปได้โอเคอยู่
กี่ปีคะไอสำหรับความสัมพันธ์
โหน่าจะแบบ สี่ถึงห้าเลยอะครับสี่ประมาณประมาณนั้นนะประมาณห้าประมาณห้าครับ
เกือบห้าปี
มันเหมือนโหงโหงแปลกๆนะคะพอมันอยู่ดีเอ้ยมันมันก็จะไม่ได้มีคนที่แบบ
เออ
นิดนึง
อย่างนั้น
นิดนึงเหมือนกันฮะแต่ว่าแบบมันแบบด้วยความที่พอเราคุยตกลงกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบแล้วแบบด้วยด้วยด้วยความความสัมพันธ์เนี้ยมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ผมรู้สึกว่า ผม ผมผมตั้งใจกับมันมากนะแล้วแล้วผมแล้วผมก็รู้สึกว่าผมแบบ <coughs> ผมผมผมเรียกว่าอะไรอะทุ่มกับมันมากแล้วก็แบบให้ให้แบบแล้วแล้วผมก็ happy กับมันมากๆด้วยผมรู้สึกว่าแบบตลอดเวลาที่ผ่านมามันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากอะผมรู้สึกว่าผมแบบ แบบเรียกว่าอะไรขอบคุณขอบคุณโลกที่ยังหมุนไปทำให้ได้พบเธอ
เออ
เออ
มีแค่เธอก็พอไม่ต้องการใคร
เอ
เอ
จริง
นึกออกไหม
จริงๆเสียดายไหม
ถ้าย้อน
บายแม็กโมที
เสียดายไหม
เออจริง
เสียดายเสียดายมันแบบด้วยคืออย่าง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 ที่บอกแหละครับผมรู้สึกว่าพอพอเราแบบเรียกว่าอะไรอ่ะเออเคลียร์เคลียร์กันด้วยดีแบบคุยคุยกันด้วยดีอ่ะมันมันรู้สึกถึงความเสียดายและเสียใจอยู่มันมันยังมีอยู่อะสำหรับสำหรับผมตอนนี้นะผมรู้สึกว่าแบบเออมันก็ยังผ่านมาเป็นหลักเดือนสองสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ยังมีความแบบเสียดายและเสียใจนั้นอยู่มันก็ยังมีความแบบ มองมองไปในหลายๆหลายๆที่มันก็ยังมีความทรงจำดีๆของเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ มันก็ยังมีความรู้สึกนั้นอยู่ครับผมแต่ว่ามันก็ ก็พยายามคิดในแง่ดีว่าเราก็กำลังจะมี อีกอีก อี พี หนึ่งแหละ <laughs> เป็นเพลงเป็นเพลงแบบแนวนี้บ้างแล้วอะไรเงี้ยครับผมเออ
จริงตอนนี้ถือว่า hurt hurt ไหม
ยัง hurt อยู่ไหมคะ
ไม่ hurt เท่าที่ผมคิดแล้วกัน
อืม
ผมรู้สึกว่าผมผมรู้สึกว่า ไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้แบบไม่ได้ร้องไห้ไม่ได้ฟูมฟายอะไรอย่างนั้นอะแต่ก็แบบมันมันมีความมามาไปไปครับผมมันมีความแบบ
อืม
เดี๋ยวเราก็มีความคิดถึงเขาแบบมาวูบนึง
เออ
แล้วเราก็แบบแบบ อาจจะระบายกับใครสักคนอาจจะคุยกับเพื่อนคุยกับแม่คุยกับอะไรอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าหรือหรือหรือว่าหาอะไรทำสักอย่างแล้วมันก็จะหายไปแล้วมันก็อาจจะกลับมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังมันก็ยังมีแบบ ไม่รู้ดิผมรู้สึกว่าผมยังอยู่ใน phase นั้นอยู่อะยังอยู่ใน phase แบบเออแบบ
แสดงว่าช่วงแรกก็โฮอยู่เหมือนกันปล่อยโฮอยู่เหมือนกัน
อืมมีมีมีวันเดียวเลยครับที่ที่แบบโฮเลยอะคือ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 วันที่แบบที่ที่คุยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ละ
อืม
อืม
ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในระยะทำใจอยู่เนาะ
ตอนนี้ก็ พักใจเหรอ
นิดนึง
พัก
พักใจไหม
อะไรนะ
พักไหมครับพักไว้ก่อนไหมครับคุณ
พักใจไหมคะ
พักใจไหม
พักไว้ก่อนไหมหรือว่า
หรือว่าจะเปิดรับ
อ๋อไม่ได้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 ขนาดนั้นแต่ว่าแบบก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีไม่ได้มีใครหรือไม่ได้มีอะไรแบบเลยอะครับผมเพราะว่าเหมือน เหมือนก็ไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้ต้องการจะหาหรืออะไรด้วยอะแบบแล้วก็แล้วก็อาจจะเพราะเพราะว่าแบบหลายหลายๆคนก็เพิ่งรู้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมั้งครับอืม
อย่างในอนาคตสมมุติถ้าจะมีใครเข้ามาแล้วด้วยความที่ไอซ์ก็ยังทำงานอยู่กับเขาอีกมันจะมีความรู้สึกกระอักกระอ่วนหรือมันจะต้องเกรงใจหรืออะไร
ครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันเลยฮะเป็นเป็นมันรอบเนี้ยเป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับผมแบบในในหลายๆ situation เลยอะผมก็เลยรู้สึกว่าผมก็ต้องรอดูเหมือนกันว่าแบบมันจะเป็นยังไงจริงๆนะผมผมรู้สึกว่าผมไม่เคยไม่เคยเป็นแบบใน situation อย่างนี้เลยอะเออแต่ว่าแบบทุกทุกวันนี้มันมันยังดีครับผมทุกทุกวันนี้มันยังแบบแบบคุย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 กันได้แล้วแล้วก็ยังคุยกันอยู่แบบมันยังมันยังมีหลายๆเรื่องที่มันต้องคุยกันทั้งเรื่องงานเรื่องนู่นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ยังก็ยังก็ยังคุยกันปกติอยู่อะไรอย่างเงี้ย
มันเหงาเหงาไหมครับวาเลนไทน์ปีนี้
อุ้ย วาเลนไทน์เนาะ
เออมันแบบ
มันจะเหงาไหมคะ
เป็นวาเลนไทน์ปีแรกที่คุณแบบว่า
เออ เนี่ยผม
ปีแรก
โสดไง
ผมผมเลยแบบพี่ผู้ทำงานกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
<laughs> แบบเรามาหากันเรามาหาที่ทำงานกันไหมอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะแบบ
ไม่แต่เวลาเวลา
แม็กแม็กแม็กโมทีฟครับ
เวลาคุณออกถ้าสมมติคุณได้ทำงานแล้วเขาแบบแต่ละคนเขาออกงานเป็นคู่คู่อย่างนี้คุณไม่กลัวเหรอครับคุณ
เออ เนี่ยไม่คือแบบผมมากำลังกำลังแบบกำลังคือเพิ่งคุยกับพี่ผู้ไปเลยว่าแบบวาเลนไทน์เอาไงดีอะ
เออ
แบบมันจะต้องแบบเราจะต้องเห็นทุกๆคนไปอยู่ด้วยกันอย่างนี้เหรอแล้วก็แบบเรามาทำงานกันไหมจะได้ไม่ต้อง
ปิดโซเชียลเลยไหมครับวันนี้
ไม่รู้ว่า
เออ
เข้าบริษัทแม็กโม
กลัวกลัวไหมเจ็บจี๊ดไหม
เออเขาแม็กโมทีฟเลยไหมเขาไปอยู่ในแม็กโมที
ทีฟ
<laughs> ไม่ไม่คือบริษัทเรามันก็ไม่ได้ต้องเข้าทุกวันบางบางทีเขาอาจจะไม่เข้าก็ได้มัน
ฟ
ไม่
มัน
แสดงว่าไอคิดเหมือนกันว่าแล้วพรุ่งนี้จะยังไงวาเลนไทน์
อืม
ตอนตอนแรกตอนแรกก็คิดเหมือนกันครับผมแต่ว่าตอนนี้เราตอนนี้เรามีอะไรทำแหละตอนตอนนี้เราก็คือแบบเราแบบนัดนัดทำงานกันก็คือเนี่ยโปรโมทเพลงนี่แหละครับผมทำคอนเทนต์แบบเต็มเลยใช่
คือเรียกว่ารีบอัดงานเลย
ใช่
ไม่ยากหรอก
มันก็ต้องมันก็ต้องพยายามหาอะไรทำอ่ะพี่อืม
ไม่ยากไม่ยากผ่านได้ปีหนึ่งหลังจากนั้นจะยาว
เพื่อให้มัน
จริงเหรอฮะ อันนี้คือประสบการณ์ตรงปะ <laughs>
อันนี้คือ
อันนี้คือประสบการณ์ตรงเหรอ
ยาวเลย
เออ
มีมีมีอะไรแนะนำบอกผมได้นะตอนตอนนี้ผมก็ยังแบบพยายามแบบ get through this phase อยู่เออ
Love myself Love myself ดีที่สุด
love myself ใช่ไหม
ดีที่สุด
แต่แบบตอนนี้ก็รู้สึกว่าแบบก็ได้ก็ได้ไอไอเดียเพลงใหม่ๆมาพอสมควรเหมือนกันเลยนะฮะ
หลังจากนี้อาจจะเป็นเพลงรักเพราะว่าเวลานึกเพลงของไอซ์เวลามันออกมาจะเป็นแนวสดใสแนวอะไรตอนนี้อาจจะเป็นเพลงของคนโสดเนี่ยเหรอ
เออใช่ใช่ซึ่ง แบบเออมีมีมีแบบเศร้าๆโสดๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งซึ่งซึ่งตอนแรกผมอะก็คิดอยู่เหมือนกันว่าแบบเอ๊ะแฟนๆเขาเขาแบบเขาแบบจะ
อ่า
get เราไม่ว่าแบบตอนตอนแรกเราเราเราก็มาซะสดใสใช่แต่แบบตอนนี้แบบมันเป็นช่วงชีวิตจริงๆที่เรารู้สึกว่าเราอยากเอาออกมามันมันอยู่ในเพลงมากเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูครับ
แต่ก็เก่งเนาะที่ที่เราอยู่ในสภาพแบบนี้แล้วเราถ่ายทอดออกเพลงออกมาได้ดูแบบความรักฉันเหมือนสดใส
ไม่คือด้วยความที่เพลงเนี้ยอย่าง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 ที่ผมบอกไงมันมันแต่งไว้ตั้งแต่
อ่า
ตั้งแต่ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นมันก็ยังแบบ
อ่ะยัง
โอเค
ขอบคุณโลกที่ยังหมุนไปทำให้ได้พบเธอ
เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงโปรโมทไม่ทันแล้วด้วย
ไม่ทัน
อ่ะเรียกว่าทั้งหมดทั้งมวลทั้งหมดทั้งมวลคือปัญหาทำให้เราเติบโตเนาะ
<laughs> ใช่ครับผม
เออ
เราจำเวอร์ชันเดิมไม่ได้
What doesn't kill you make you stronger ครับ
เออ
ค่ะ
<laughs>
อ่ะ
ฟังนะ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 
ฟังหน่อยค่ะเพลง
อ่ะฝากฝาก
ฝากเพลงด้วยนะครับผมถึงถึงถึงแม้ว่าเรื่องนี้ผมไม่รู้ผมฝากผมฝากพี่ๆแล้วกันนะครับผมฝากโปรโมทเพลงให้ผมด้วยนะฮะเพราะว่าแบบผมเข้าใจว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องใหม่ที่ทุกคนอาจจะเพิ่งรู้แต่ว่า ผมฝากมีแค่เธอก็พอไว้ด้วยนะครับผม three hundred sixty-five days ตอนนี้ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่แบบตั้งตั้งใจมากๆถ้าเกิดถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าแบบแบบ mood แห่งความรักความสดใสมันเป็นยังไงลองลองเข้าไปดูในเพลงนี้ได้ครับผมก็แบบเป็นเพลงแบบน่ารักน่ารักอีกเพลงหนึ่งที่ทุกคนสามารถมาร้องตามกันได้แล้ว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 แบบเดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวมี challenge มาให้ทุกคนได้ทำอย่างแน่นอนครับ
แม็กโมทีฟด้วยค่ะคุณ
ฝากแม็กโมทีฟไปด้วยนะครับผมใคร
เออ ลืม
ใคร
ทุกสามวิ
จริงๆนะใครไม่ว่าอยากจะทำอะไรก็ตามแบบที่ที่ที่เกี่ยวกับแบบภาพวิดีโอหรือหรือภาพนิ่งด้วยอะไรเงี้ยครับผมแบบไม่ว่าจะโฆษณา เอ็ม วี หนังซีรีส์อะไรก็ตามตอนนี้ก็แบบสามารถติดต่อกันเข้ามาได้ เพราะว่าตอนนี้งานเริ่มเยอะนะครับผมรีบรีบติดต่อกันเข้ามาเดี๋ยวแบบเดี๋ยวแบบ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคิวเต็มนะ
เดี๋ยวแบบเดี๋ยวคิวเต็มนะเอาจริงนะผมพูดจริงๆนะนี่นี่นี่กำลังแบบเกิดเรียกอะไรอะม่วนทำเจ้านายกันอยู่ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวรอติดตามเจ้านายด้วย แล้วก็อย่าลืมไปดู เอ็ม วี Jailer ด้วยนะฮะแล้วก็ดู เอ็ม วี ของพี่เจฟทั้งทั้งสอง เอ็ม วี ด้วย
อุ้ยคุณเจเพลงเลิศเวอร์
แต่ที่สำคัญอย่าลืมดูเราก่อน
แล้วก็แล้วก็อย่าลืมดู
ดูเลย
เอ็ม วี มีแค่เธอก็พอสำคัญมากครับผมมีแค่เธอ
อ่
อ่
ก็พอ
า
three hundred sixty-five days
าขอบคุณค่ะคุณอายอ่ะ insert นิดนึงขอท่อนฮุกสักนิดนึงให้กับตากล้องได้
ขอบคุณครับ
อ่า
เก็บค่ะคุณ
เอามาเริ่มค่ะ
<coughs>
ทำไมฉันเติมก็ไม่ใช่ไม่ใช่
เออไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะให้น้องฟังก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะ
ได้ครับ
ให้น้องไปฟังก่อน
อ่ะสักท่อนหนึ่ง
หนึ่ง
ขอบคุณโลกที่ยังหมุนไปทำไม่ได้พบเธอ ขอบคุณคำว่ารักดีๆที่เพิ่งเคยได้เจอ พอฉันอยู่กับเธออะไรก็ดูดีรู้ไหม you mean the whole world to me yeah yeah มีแค่เธอก็พอไม่ต้องการใคร จูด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 ู เย้
อ่ะอ่ะยืนอ่ะยืนก็ได้
ครับผม
ยืนยืน